ซื้อยังก็ค่ะอันผู้ปกครองค่ะ
ระเบียบสาคี
นาง
ดึงพื้นนี้
ลิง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 
นางระเบียบนามสกุลยังก็
สาคี
สาคี
เอาบ่เปลี่ยนเดี๋ยวก็
บ่แล้ว
คอรอเรือเป็นบ่
เขาบ่เปลี่ยน เขาบ่ใส่รับที่เขาเด้อ ใช่
ที่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อยู่เฉยอยู่ตามบัตรประชาชนหรือว่าแบบใดจ้ะหรือว่าอยู่
เอาเอาบ้านเลขที่
เอาบ้านยี่จ้ะยี่สิบเอ็ด ถ้าเอาบ้านเลขที่นี่
ยี่สิบเอ็ด
อืม
หมู่ยังเหรอดุน
อืม
หมู่สอง
อืม
แต่ถ้าตามบัตรของแม่อยู่นี่ก็บ่ได้ย้ายมาเทีย
ปลา
บ่เป็นหยังเพราะว่าแม่อยู่นี่เดียวพ่อก็อยู่นี่ลูกก็อยู่นี่
อ๋อ ไอพออยู่บ้านเลขที่นี่บ่
เออ
อ๋อเอาซื้อพอก็ได้ใช่ไหม
พอละโตมันนี่ก็อยู่บ้านเลขที่นี่แล้ว
โอ้โอ้
น้อยเนี่ย
หมู่สองเนาะ